สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอาที่เห็นอยู่นี่ เห็นอยู่ด้านหลังของชาวทุ่งนะครับพี่น้องเป็นกระท่อมไม้ไผ่นะครับ ที่สั่งสำเร็จมานะครับพี่น้อง คือแกใช้รถอังยางอังยางอังยางมามาตั้งจึกเลย บ่ต้องมามุ่งหญ้าคาบ่ต้องมาเหลาไม้ไผ่ยากคือซื้อสำเร็จ ครับมีร้านค้าเขาเฮ็ดขายแล้วครับ อาราคาหลังนี้นะครับสืบราคาของข้าวมาประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับต่อหนึ่งหลังนะครับพี่น้องเป็น กระท่อมไม้ไผ่สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับ อ่าคือเนื่องจากว่า ซุ่มตกปลาเฮามันบ่คู่แขวกัน อ่ามื้อวันหยุดมาหลายซุ่มบ่พอนะครับผู้บางคนก็อยากมานั่งทั้งพี่นะครับพี่น้องอยากมาอยู่ทั้งพี่เนื่องจากว่ามันมีโฮมไม้ โฮมไม้อยู่ข้าวโฮมหยังแต่หักขาดหมองนั่งมาท่านอ่ะก็เพื่อตามใจแฟนๆเนาะอ่าสำหรับเซียนตกปลาทั้งหลายผู้อยากจะพักผ่อนวันหยุดนะครับก็เลยสั่งกระท่อมไม้ไผ่มาเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งว่ามันแน่นมันหนาสมราคาสี่ซ่าห้าพันสำใดนะครับพี่น้อง นะครับนี่นะครับท่าสแลกให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ ท่าสแลกให้เรียบร้อยนะครับใส่ ตะปูยึดนะครับไอไอการยึดเนี่ยคงจะเป็นเครื่องยิ่งเอาเนาะบ่เป็นตะปูนะครับ บ่เป็นตะปูนะครับเนื่องจากว่า ถ้าตะปูจะเห็นแหว่นะครับแต่ตัวนี้มันหลุดยุบเข้าไปทางในก็บ่มั่นใจว่ามันจะทนคือจังตะปูมันมีแหว่มีดอกมันบ่นะครับเพื่อกันไม่ไผ่หลุดออกมานะครับอันนี้เขาใส่ยิ่งเอาเลย นะครับอ่าก็บ่ทันลองใส่เบิ่งเนาะนะครับ มุงด้วยหญ้าคานะครับพี่น้องตับหญ้าคานะครับ อ่ารู้สึกว่าจะ แน่นหนาอยู่พอสมควรมัดโดยลวดนะครับ นี่นะครับเป็นกระท่อมไม้ไผ่นะครับพี่น้องให้เบิ่งทั้งโค้งก่อน ส่วนกันศาสตร์ทั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นใบจากนะครับ ใบจากใบตาลนะครับนี่ นะครับส่วนหลังคานั้นเป็นหญ้าคานะครับเป็นหญ้าคานะครับ อ่ะใส่ไม้ไผ่ ทั้งหลังนะครับ ใส่ไม้ไผ่ทั้งเบิดนะครับในการประกอบนะครับ บ่ว่าจะเป็นเสา เป็น ผนังเออพระอัน นี้ก็ อันมองพิงไหม นะครับ เป็นผนังกั้นนะครับพี่น้อง แล้วก็พื้นนะครับก็ปูด้วยริ้วไม้ไผ่ให้กัน ถ้าเดือดสแลก กันมอดมาซะเนี่ยนะครับเอาเบื้องด้านล่างนะครับพี่น้อง นะครับด้านล่างนี่ใส่ไม้ไผ่ เป็นลำๆนะครับ ในการเฮ็ด ขาง นะครับ แล้วก็ยึดด้วยไม้อีกตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง นี่คือสภาพด้านล่างนะครับ ข้างล่างเนาะ อ่ะสร้างโยงโยกเบิ่งกันเติบนึงอยู่ ถ้ากันขึ้นมาหลายคนจะสิเป็นช่วงใดนะครับอ่ะก็บ่น่าจะเกิน สามสี่ คนเนาะนะครับต่อซุ่มนะครับ นะนะครับเอามาตั้งไว้มุมนี้นะครับ ตั้งไว้มุมนี้เลยเนาะนะครับ เพื่อพี่น้องเขาจะได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับหลังคาก็ มี โค้งไม้ไผ่ หนีบไว้กันเปิด ยามลมมาแห้งๆหญ้าคาจะบ่ได้เปิดนะครับหญ้าคาจะบ่ได้เปิดขึ้นนะครับ สานตะไคร้ไม้ไผ่ทับไว้เลย นะครับอ้างกติว่า รอบคอบพอสมควรสำหรับผู้เฮ็ดนะครับนี่ยังสินะครับเนี่ยไม่ให้หนีบไว้เลยการเปิดนะครับการเปิด ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพี่น้องต่อหนึ่งหลังนะครับ บริเฮ็ดยาก กอแท่นปูนขึ้นมากก็ว่างปึกเฉยเลยนี่ นะครับว่างเสียเลยเนาะ นี่พี่น้องนะครับสำหรับ กระต๊อบไม้ไผ่แต่แค่ไม้ไผ่นะครับพี่น้อง อ่ะจะต่อไปก็คงจะต้องอยู่ที่ความคงทนแล้วบ่เนี่ยจะได้จักปีนะครับ แต่ก็อยู่กับการใส่น้ำว่ากันขึ้นโยมกันใส่ จะเป็นหยังเนี่ย เปิดเพลงขึ้นมาตกปลาได้มีเหล้ามีเบียร์คืนเต้นก็อาจจะอยู่บ่ดนแต่ขันนั่งเหมาะๆแม่ๆธรรมดาใส่มองเป็นมองนั่งพักผ่อนพักหยังก็อาจจะทนอยู่นะครับสำหรับกระท่อมไม้ไผ่ นะครับว่ากันกลางฝนเลยเนาะเนี่ยพี่น้องสำหรับนั่งเล่นนะครับ หรือบางคนก็อาจจะเรียกหนึ่งเอ้ย พักผ่อนเนาะมันกระท่อมไม้ไผ่ฮะ นะพี่น้อง นั่งเล่นคุยกันซุ่มแซวกันธรรมดาเออซี่ซ่าหาคนโอเคพี่น้องนะครับ รับได้นะครับซุ่มแซวกัน มีหลังคาบ่ฮ้อนนะครับข้อดีคือมันบ่ฮ้อนนะครับพี่น้อง นะครับสำหรับซุ่ม ซุ่มตัวนั้นนะครับซึ่งเป็นซุ่มสังกะสี นะครับ ปัญหาก็คือมันฮ้อนนะครับไอสังกะสีลงมากครับ ซ้ำเข้าเตาอบแต่ตัวนี้ นะครับจะเย็นนะครับพี่น้องแต่ขึ้นจากได้อยู่หรอก <laughs> จะได้จักอันอยู่มาไปแต่ปั่นใจแก้วนั่งเล่นพักผ่อนเล่น หรือจะใส่นอนก็ได้กลางคืนนะครับพี่น้อง อาจจะมีผ้าม่านกันฝนสาดฝนยังจะหน่อย หรือกางเต็นท์นะครับเทิงๆนี้ได้เลยเอาเต็นท์ มากางอ่าเต็นท์สำหรับ คนสองคนพอดีเนาะ กระท่อมไม้ไผ่นะครับพี่น้องนะสวยๆ นะครับ มีกันสาดมีอย่างเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะ โอ้คักว่าพี่น้องคักว่ากระท่อมไม้ไผ่โอ้เอาสาดมาปูอีกตัวนึงนะครับ ย่ำว่างแก้วน้ำมันจะบ่ได้ขวมแก้วเราแก้วเบียร์ขวมลุบเลย เอาสาดมาปูจักหน่อยเนาะ นะครับ อ่ะนี่พี่น้อง มักจังสี่ก็ได้คุยกันนั่งคนละสนคนละทางคุยกันไปได้หมอโอ้ยแปดสิบปีจังได้พ่อกันเนาะเฮาเนาะ นะครับเป็นหมองพักผ่อนหย่อนใจนะครับ อ่าสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ อยู่ตามเพจต่างๆบืดนะครับพี่น้องกระท่อมไม้ไผ่นะครับถือแพงเนี่ยก็ ว่ากันไป อันนี้ก็คงจะร่วมระยะ ทางในการขนการส่งอย่างน้ำมั้งสี่พัน สี่พัน สี่พันหานะครับพี่น้อง อ่ะเอามาปั่นพี่น้องเบิ่งสำหรับกระท่อมไม้ไผ่สวยๆเนาะพี่น้องเนาะหลังหนึ่งสี่พันกว่าบาทถ้าสองหลังก็ประมาณแปดเก้าพันบาท นะครับ เอาคลิปนี้ท่านี้ก็พี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีครับผม ไอ้พายายแก้วมาสลองอยู่ดอกกระท่อมไม้นี่ <laughs> มานั่งซุ่มแซวกันล่องเบิ้งนะโอ้ยายแก้วกำลังให้อาหารไก่อยู่พี่น้อง <laughs> กระท่อมไม้ไผ่เนาะพี่น้องเนาะสวยๆ